เสียงรถดังเลยนะครับ เอาเพื่อนกูนี่ไปแล้วเฮ้ยเพื่อนกูนี่ไปแล้วเฮ้ยมานี่ก่อนมานี่ก่อนซ่องซ่องแนะนำตัวหน่อย แนะนำตัวหน่อย
เว้ย
อ่าชื่ออะไรครับคุณชื่ออะไรครับ
ถูสวยสิ
ครับผมกลับมาทำแล้วครับน่าจะนานไม่ได้ทำมาหลายปีเลย เสียงรถค่อนข้างจะแรงนะครับผมอยู่หน้าบ้านเลย นั่นพวกมันไม่ได้เล่นไมค์ครับมันเล่นวอลแทงนะแต่ผมว่าไม่รู้เหมือนกันว่าถ้าเกิดมีคนชอบเดี๋ยวผมทำนะ โอเค จะเล่นอะไรดีวะเนี่ยไม่รู้ทำคอนเทนต์อะไรอะช่องไม่มีอะไรจะลงไม่มีคอมด้วยอย่างนึง เอาเพื่อนผมเดินนี่ทุกคนผมเดินตามโจไบเดนอยู่เนี่ย เชี่ยมันจะเอาไม้การมะละกอมันจะเอาการมะละกอฟาดผมแล้วทุกคน เออช่างมันเถอะ
โอ้ยเอาบัตรเกิน
หน้ามันอบัตกรรมแล้วทุกคนระวังให้ดีนะแล้วก็ถ้าถ้าถ้านอนไม่ดีมันโดนอบัตกรรมนะทุกคน นะระวังให้ดีเออเล่นดีๆเถอะโอเค มามาเอ้ยไอ้มอนนี้ไม่ต้องสนใจนะไอ้มอนนี้ไม่ต้องสนใจนะมันเป็นมอนทั่วไป เออมันลงไม่ได้แล้วแหละโอเค อ่าเออวันนี้ผมรีวิวปืนก็ได้อะแต่ว่ามันผมไม่มีลิงก์แจกให้นะ แค่แค่รีวิวใช่ showcase อะ showcase เกมครั้งแรกเอ้ยเพื่อนกูนี่แล้ว เออช่างมันเถอะช่างมัน ไอ้ซอง ไอ้เชี่ยนี่ โอเคเดี๋ยวไปห้ามแล้วก่อน ไอ้ชิบหายกูผิด คอนเทนต์ผมไม่ค่อยมีคุณภาพนะผมตัดต่อไม่ได้ดี ช่างมันเถอะผมกำลังเดินไปหาเพื่อน ผมจะลอง test เสียงดูนะคลิปนี้ผมจะ test ทุกอย่างเลยดูว่าถ้าทำแล้วมันจะต้องไปต่อได้หรือเปล่าแต่ก็มีคนดูอยู่แหละเพื่อนกูนั่นแหละโอเค
โอ้ยเอาบัตรคำ
แล้วก็น่าจะลองเล่นเกมอื่นดูมั้งแต่ว่าเกมนี้ต้องเล่นกันไปก่อน เพราะว่ามันก็เป็นคอนเทนต์หลักของช่องเอออยู่แล้วนะ เฮ้ยไม่เปิดดีกว่า ยังเป็นเอาชีวิตรอดหรืออะไรดีวะแค่รีวิวก็เป็นครีเอทีฟดีวะนี่ข้ามง่ายๆกูนี่โง่จริงช่างมันเถอะ เพื่อนก็จะมองหน้ากูทำไมวะเออช่างมันเถอะ เอ๊ะนี่สร้างเขาเรียกว่าซีซั่นนะเออชิพายละครั้งโอเคมา โอ้โคตรติดขัดเลยว่ะชีวิตกู โอเคงั้น สตาร์ท ตุ เฮียมันโชว์อีกแล้วมันอวดมันอวดเพื่อนกูจะฆ่าแม่งเฮ้ยพูดเล่นนะพูดเล่น เฮ้ยกูฆ่าแม่งเฮ้ยเสียมันเฮ้ยทำไมเออมันจะตบหัวผมทุกคนทุกคนเฮ้ยมันเฮ้ยเฮ้ยมันจะฆ่ากูเฮ้ย
เฮ้ย อะไรกู ไอ้เหี้ย
โอเคโอเคโอเคช่างมันเถอะ เรามาเริ่มกันเลยครับฟูโอเคเฮ้ยผมไม่ใช่วัยรุ่น FiveM นะผมวัยรุ่นไหมครับ
อ๋อกูไปรุ่น
น่ามันหยิบการมาละกออีกแล้วนะทุกคน ช่วยผมด้วย เฮลมีเฮลมีพีท ผมไม่ชอบพูดคำว่าทุกคนว่ะมันเหมือนแบบช่องเอออะผมอยากเอ้ยผมไม่ได้ด่าใครเออนะ ผมอยากพูดอย่างอื่นมากกว่าไอ้ผมมันก็ดูเออไปหน่อยเอ้ยชิมันก็เออหมดนี่เฮ้ยทุย เออช่างมันเถอะผมไม่ได้ด่าใครนะ เราถังสีทองด้วย ไอ้เบาเบาเบา ที่มันเข้าช้าจัง
มึงอยากเล่นมึงโลดมาเล่นในไอ้สัตว์
กูไม่เล่นหรอกไอ้เหี้ยเบึงมือทีชิพายเลย ใครได้ยินเสียงผมไหมเนี่ยได้ยินนะเทเทโลโลฟักอยู่ เพื่อนผมก็ได้ยินไหมอ่าลองลองดิ เอาเฮียไม่ไม่พูดว่ะ
อะไร
โอเคได้ยินชัดเจนนะชัดไหม
ชัดเจน
ชัดชัดไหมตอบด้วยในคอมเมนต์โอเค เสียงเสียงรถแม่งแรงชิบหายไอ้ไอ้เฮียปืนเพื่อนกูยิงปืนนั่นกันนะ เย่เข้าแล้ว งั้นเริ่มรีวิวจะงั้นเริ่มรีวิวเลยนะโอเค มันนี้ชื่อรีเดียมเอ่ออาราอารามาเมนนะ ไม่ฮาโลได้ไม่ใช่มันคนไทยนะ
หมด
ไม่มีซ่อนด้วย คลิปกูไม่มีคอนเทนต์อะไรทั้งนั้นยกเว้นรีวิว
รีวิวเกม
เดี๋ยวว่าจะลองรีวิวเกมอื่นดูแต่ไม่เล่น Roblox นะบอกไว้ก่อน โดบโดบโดบเย็ดเย็ดโอเคช่างมันเถอะ อะไรของมึงช่างมัน จะมาเริ่มที่อากาศทองก่อนอันนี้เป็นซอมซอมบี้ที่มันมีอยู่ใน mod นะเออ เราจะมาลอง headshot กันนะแล้วก็อันนี้มันก็จะตายตามส่วนมันด้วย ถ้ายิงคนละส่วนมันก็จะตายคนละส่วนกันโอเคนะวันนี้ เออก็ก็ประมาณนี้แหละ ถ้ายิงฆ่าฆ่ามันก็จะระเบิดแบบนี้ ผมเมื่อกี้ยิงพลาด มายิงฆ่า เออ มันก็สมจริงเลยนะวันนี้ ไม่อย่าลืมนะผมชื่ออาร์ม ตอกสด ล้อเล่นนะ ไม่ใช่
ไม่จริง
ไม่ใช่กูจัง ไม่รู้ด่านะ ยังไงแล้วก็ซากมันจะขายอย่างเงี้ยละจนแมปมึงแรกแล้วก็ช่างมันเถอะ มันจะลองเล่นแกตลิง เอายิงหัวพอ ผู้เล่นนะผู้เล่น แต่เชื่อผมผมแค่ไม่มีอะไรทำ พูดว่า ไอ้กูได้ยินไหมเนี่ย กูใหม่แม่งกากแน่เลย ไอ้ถ้าเสียงดังก็น่าจะดีนะ มันทื่ออีกแล้วไอ้ชิดนี่ไอ้จำเถอะ ถึงบอกไปผมผมชื่อซ่องนะชื่อสัตว์คอมเชียนผมชื่ออาร์มบูพาบันแย้ง
โอ้ตกโอ
จำไว้
้
จำไว้โอเค
ไม่
เพื่อนผมครั้งอื่นหน่อย มันมันชอบมาวัตกรรมอะไม่มีอะไรหรอก นั่นนั่นเล่นการมันละกออีกแล้ว ดูมันดูมัน ยังได้คลิปนี้ยาวเชี่ยไม่ได้รีวิว อืม ไปเลย ระเบิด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  โอ้ ไม่ขึ้นไม่ขึ้นมึงเล่นเล่นมอบกูกูไหมเล่นแบบเล่นด้วยกันอะไม่ถึงว่าแบบเล่นให้ดูดูหน่อย
อืม
เมื่อกี้เสียงเพราะเออไม่ใช่ไม่ใช่เสียงวัวเสียงวัว ใครข้ามวะ อีพ่อแค่เขากัด มันโหลดยังเนี่ยน่าจะโหลดแล้วนะ รู้สึกมันคลิปนี้ไม่มีควยอะไรนอกจากมายิงปืนเล่นเลยวะ ไม่ว่าจะทำคลิปซ่อนปรับปุ่มไหมครับซะหน่อย
ส่วนป
เออได้ก็บอกเลยแล้วกัน
เอาลง
ของค้างแรกเนี่ยนะ
เอาลงคลิปโบแซงนี่ว่า
กูไม่ลงมึงก็ลงช่องมึงสิช่องชื่ออะไร
อะ ดูไปมึง
โอเครอแป๊บนึงนะ มาถึงรอเพื่อนผมด้วยผมจะรีวิวช่องเพื่อนผมหน่อย เคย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  เสียงผมเด็กไหมเนี่ยมันจะเด็กนะเด็กกระโปง
เสียงเกย์ไปว่า
โอ้ยหกนาทีแล้วเลยเออช่างมันเถอะ
โอ้เอาบอลไปเติม
ช่างมันโอเคตอนนี้อันนี้ก็คือ first person ก็คือมุมมองเอ่อบุคคลที่หนึ่ง อันนี้คือด้านล่างบุคคลที่หนึ่ง อันนี้คือล่างบุคคลที่สองอีกทีหนึ่ง อันนี้ skin animation อันนี้ high paper door เดี๋ยว ผมไปที่ เอ่อ touch อันนี้คือการมองเห็นนี่อันนี้ อันนี้คือมุมมองการมองเห็นของกล้อง telescope scope ยิงหัวเพาะ เปล่าพูดเล่นพูดเล่นนะ ไม่เชื่อไม่เชื่อ อืม ผมเอาที่ผมรู้นะ อันนี้คือทำให้บล็อกเออตอนทุบมันจะ delay ตอนครีเอทีฟปิดไว้นะถ้าเกิดแบบเป็นสายสร้าง แต่ถ้าไม่อยากทุบบล็อกก็ปิดไว้เอ้ยเปิดไว้ก่อน อันนี้ก็เป็นกระโดดไอ้อันนี้เป็น auto jump นะถ้าปิดก็จะมันก็จะต้องกดกระโดดถ้าเกิดเปิดไว้มันก็จะกระโดดเอง อันนี้จะเป็นอนุญาตให้คนเข้ามาในเซิร์ฟเราอันนี้ก็จะเป็นด้วย Wi-Fi เท่านั้น อันนี้ก็เป็น Wi-Fi หรือ Mobile Data ก็ได้ ผมไม่ได้เล่นกับเพื่อนก็ไม่เป็นไร อันนี้ Account อันนี้เป็นเหมือนกันนะจะเป็น จี ยู ไอ แล้วก็ไฟล์ล็อกไฟล์ นี่เป็นไอ้นั้น มุมมองคนใหญ่ อันนี้เป็นเอ่อการ support ไอ้ทีมสร้างมั้ง ไม่สิเอ่อซื้อไอ้นั้น มองอะไร <laughs> ไอ้นั้นเข้าเซิร์ฟเข้าเซิร์ฟซื้อเซิร์ฟได้เออส่วนนี้ก็เขาเรียกว่าเข้าเซิร์ฟสิเออนั่นแหละ อันนี้คือปรับเสียง มีเสียงลากเสียงไอ้เสียงรอบๆตัว เพลง แล้วก็บล็อก เอาไปไหน จะมืดจะอะไรมันจะมาอีกเหรอ โอเค อันนี้ก็เป็น mod ต่างๆนะ อู้แรกแรกแรกอะไรวะเนี่ย ก็ประมาณนี้แหละ แค่นี้แหละ เต้นอะไรวะช่างมันเถอะ โอเคก็น่าจะมีแค่นี้แหละคลิปนี้แค่มา คุยกันเฉยๆว่าไม่ได้ทำคลิปนาน ว่าจะลงไหมไม่รู้จะลงอะไร ดูก่อน ใครวะช่างมันเถอะ ไอ้เหี้ยนี่ ลองทนได้ก่อน งั้นเดี๋ยวขอปิดคลิปเลยนะ ไม่ได้ครับมันยาว ยังยัง ยังไม่ปิดยังไม่ปิด แบะ